ถ้าแต่ละคนมีหนังแยกของตัวเอง
ผมคิดไว้สองแบบ แบบแรกก็คือก่อนที่เขาจะมาเจอกับเสือเฒ่า อีกแบบหนึ่งคือผมอยากให้ภาค3เขาเป็นรสลินอะ
กระสุนคดคุณ อัศจรรย์ขึ้นไหมฮะ
วิ่งเป็นลูกควิดดิชเลยฮะ ผมยิงปุ๊บผมก็เดินไปดูดบุหรี่นะครับแล้วโดนเขาก็จัดการไป
อุปกรณ์ของเสือมเหสวนเนี่ยผมเห็นหลังๆปล่อยของเยอะมากเลยเอาจริงมันมีอะไรบ้างฮะทั้งชุดนั่นน่ะ
ครับ จริงๆผมว่าเขาตัดไปเยอะฮะสายฝักบัวไม่ได้เอามาครับพี่ท็อปมันเป็น
เอามาทำไมวะสายฝักบัว
โอ้ไม่ถ้าตัดสายฝักบัวออกนี่น่าเสียดายเลยนะ
มันเป็นสายฝักบัวจริงๆ มันเป็นสายฝักบัวจริง
นี่ผมคิดค้นมามันต้องเติมแก๊สเข้าไปแล้วมันถึงยิงได้ใส่ลำบากวุ่นวายมาก <laughs> ก๊อปโรสลินมา
เอาตรงที่ทำนั้นก๊อฟโรสลินมา
ใช่เห็นโรสลินเขาทำ เข้าท่า
ถ้ามันจะเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตนักแสดงของผม ผมรู้สึกว่า ผมได้ทำเต็มที่แล้ว ผมศรัทธากับงานนี้ ผมรักคนดูของผม ผมศรัทธากับค่าตั๋วทุกคนที่ซื้อมา ผมได้ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้ว ไม่ว่าเขาอยากจะให้เสือดำ มันออกมาแบบไหน ผมพยายามทำ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Viewfinder X ครับคุณจีนรีวิวแบบเร็วๆครับเป็นยังไงบ้างครับ
คิดไม่ทันเลยครับ สนุกครับ แล้วผมไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้หรือเปล่าว่าหนังมันตลกขนาดนี้ผมไม่รู้นะครับ
อืม
พอมาดูเฮ้ยคือตลกมากเลย
ใช่
ตลกจน จะเกินเลยอยู่แล้วล่ะครับ ทำไมเขาทำให้เสือดำกลายเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ผมสงสัยมากเลยอะ
ซึ่งแม่งดีมาก
คือจริงๆอะเห็นบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า
อืม
เสือดำจะไม่เหมือนเดิมนะ
อืม
ไอเราก็มันจะไม่เหมือนเดิมยังไงได้วะโอ้ยเหี้ย เอางี้เลยเหรอวะ
เออใช่เราจะได้เจอกับทั้ง3เสือแล้วก็1คุณหลวงนะครับคุณหลวงโดนอีกแล้วนะครับคุณหลวงโดนขนาดนี้อีกแล้ว พบกับ4นักแสดงครับ คุณมาริโอเมาเลอร์คุณเป้อารักษ์คุณโตโน่แล้วก็คุณท็อปทศพล สวัสดีรักคุณมาก สวัสดีครับพี่โอครับ สวัสดีครับเต้ครับ สวัสดีครับคุณหลวงเย้ สวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 โอ้ยตายแล้ว
พวกคุณเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกๆที่ได้ชมภาพยนตร์ น่าตื่นเต้นดีมาก พี่สองคนเพิ่งดูใช่ไหมฮะ
เพิ่งดูรอบแรกเลยครับ
สุดยอดครับ
ถ้าแต่ละคน มีหนังแยกของตัวเองได้รับการติดต่อแล้วว่าเฮ้ยมีหนังแยกของตัวเอง อยากให้เสนอไอเดียหน่อยมันต้องเป็นอย่างไรดีครับเสือดำครับ เดี๋ยวแค่เอ่ยเสือดำก็ขำแล้วอะ <laughs> ครับเสือดำครับ
ผมคิดไปสองแบบ
ครับ
แบบแรกก็คือก่อนที่เขาจะมาเจอกับเสือเฒ่า กับอีกแบบหนึ่งคือผมอยากให้ภาค3เขาเป็นรสลินอะ ลากเขาไปแช่น้ำว่านเหมือนที่เสือใบเคยเอาขุนพันธ์ไปแช่น้ำว่านแล้วก็เอากระสุนจากของตำรวจออกเขาจะได้แบบ มีความสุข ในชีวิตของเขาบ้างกับก็ถ้าถามเร็วๆก็คิดออกตามนี้ครับผมจ้ะครับ
เสือใบ เอาจริงๆก็ไม่รู้ครับเป็นหนังอวกาศมั้ง
เฮ้ยน่าดู
มันยิงได้ขนาดนั้นนะมันก็ต้องไปอวกาศแล้วแหละ ไม่น่าได้ทำว่ะ <laughs> สรุปว่ายังคิดไม่ออกครับ
เสือก็
เสือมเหส่วนครับ
มเหส่วนก็จะเป็น อาจจะเป็น นัก วิทยาศาสตร์แล้วก็หลักแบบพลศาสตร์ด้วยเพราะว่าเขาจะแบบโมชุดเพราะเขาวิ่งเร็วอยู่แล้วเขาจะเร็วไปอีกเขาจะโมชุดเขาให้มันลู่ลมเข้าไปอีกครับผม
ขับรถอะไรขับรถอะไร
ขับรถเต่า
ขับรถเต่า
ครับผม
ครับคุณหลวงครับ
ผมว่าก็ในเรื่องก็บอกอยู่แล้วครับว่าที่มาผมเป็นแบบทหารผีทหารรับจ้างที่ไปรบที่สงครามอินโดจีน ก็อาจจะเล่าที่มาที่ไปของกลุ่มเพื่อนทหารที่ไปร่วมเป็นร่วมตายกัน
ทุกคนติดใจเสือดำเวอร์ชันนี้มาก ครั้งแรกที่เห็นบทเนี่ยรู้สึกยังไงครับว่าเสือดำอันเก่ามันกลายเป็นแบบนี้
รู้สึกไม่ดีครับรู้สึกไม่ดี คือภาค3อ่ะเราก็ทำการบ้านหนักๆนะแล้วเราก็รักตัวละครตัวนี้มาก แต่พอมาอ่านบทแล้ว ตอนแรกผมยังนึกภาพไม่ออกว่ามันจะทำยังไงให้มันเป็นคนคนนั้นแบบที่พี่โขมเขียนมาครับ แต่ว่าด้วยความที่เราก็ ถามแล้วพี่โขมแกก็ละเอียดครับแกสามารถตอบเราได้ แล้วพอเราเริ่มเห็นภาพแล้วก็เริ่มทำการบ้านไปพร้อมๆกันกับสิ่งที่เขาเป็นมาแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็สนุกครับก็ใช้วิธีอีกแบบหนึ่งในการเข้าถึงตัวละครสำหรับ เสือครับจ้ะ
ที่เสือใบมั่ง
ครับผมพี่
ผมว่ากระสุนคดคุณ อัศจรรย์ขึ้นไหมฮะ
ใช่ครับวิ่งเป็นลูกควิดดิชเลยฮะ คือทีม CG เขาเขียนได้แบบว่าสุดยอดมาก แล้วเทคนิคการถ่ายทำรอบนี้ใช้โดรนแทน
ตอนถ่ายเนี่ย มันถ่ายกันยังไงฮะเพื่อให้รู้ว่ากระสุนมันไปทางไหนบ้างอะ
ก็เหมือนอย่างในหนังเลยครับผมยิงปุ๊บผมก็เดินไปดูดบุหรี่นะครับแล้วโดรนเขาก็จัดการไป <laughs> รู้อีกทีผมก็มารอรับแล้วครับ <laughs> คือโดรนเขาก็วิ่งไปโอ๊ยจะชนมีโดนหล่นก็มีนะ
อืม
บินชน ไอ้ที่ขึงของเวลาจอมพลเดินสวนสนามฮะโดนหล่นแตกไป
มันมีฉากที่ เหมือนจะเป็น long take นะครับสู้กับอังยี่ใช่ไหม
ครับ
ตอนถ่ายเป็นยังไงบ้างฮะบรรยากาศการเตรียมหรือว่าเพื่อที่ให้เป็นอย่างนั้นได้เนี่ยต้องซ้อมกันยังไงบ้าง
ก็จริงๆเขาก็ซ้อมเป็น part ครับเสือคนนี้ต้องไปสู้กับตรงนี้อะไรเงี้ยครับมันก็มหัศจรรย์ครับเพราะว่าจริงๆเขาก็มีการวนกันอยู่ในนั้นด้วยครับหมายถึงแบบเขาสู้กับเสือใบเสร็จเดี๋ยวเขาวนมาสู้กับผมต่อ
อ๋อไอ้ต้าใช่ไหม
เขาตายไม่จริง
เปลี่ยนชุด
เดี๋ยวเขา
เปลี่ยน
โอ้ย
เด้งขึ้นมา
ชุด
มีทหารผีจริง
ขึ้นเขาสู้ต่ออีกผมโอ้โหใช่เขาไม่ตาย
ทหารผีจริงเว้ย
และวันต่อไปเขาก็ไปโพกผ้าเป็นฝั่งท็อปอีก
ใช่
นะฮะ
เขาแกร่ง
ประเทศเราเมือง ประเทศไทยเมืองสตันอันนี้เรื่องจริง
แกร่งกว่าเสือคือสตันครับพี่
เก่งกว่า
ใช่ครับ
ตายแล้วขาขาดแล้วเดี๋ยวมาเดินได้อีกแล้ว
แล้วอุปกรณ์ของเสือมเหสวนเนี่ยผมเห็นหลังๆปล่อยของเยอะมากเลยเอาจริงมันมีอะไรบ้างฮะทั้งชุดนั่นน่ะ
ครับ จริงๆผมว่าเขาตัดไปเยอะฮะอุปกรณ์ผมเยอะมากถ้าอินเสิร์ตอย่างเดียวเกือบครึ่งชั่วโมง
โอ้จริงเหรอ มีเยอะกว่านั้นอีกเหรอ
ก็มัน มีไม่สายฝักบัวไม่ได้เอามาครับพี่ท็อปมันเป็น
เอามาทำไมวะสายฝักบัว
โอ้ไม่ถ้าตัดสายฝักบัวออกนี่น่าเสียดายเลยนะ
มันเป็นสายฝักบัวจริงๆ มันเป็นสายฝักบัวจริงๆไอ้สายย้อยๆมาโอ้ที่มันฆ่าตัวไงที่เป็นสายไว้พ่นไฟจริงๆมันคือสาย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อสายฝักบัวพ่นไฟ
ฝักบัว พ่นสีฮะ
ใช่ผมต้องเติมไอ้
นี่ใช่ปั๊ม
ปืนที่ผมคิดค้นมามันต้องเติมแก๊สเข้าไปแล้วมันถึงยิงได้
ฮะ
ใช่แล้วตรงนี้มันจะมีไอ้เกวัดไอ้แรงดันตรงนี้ด้วยผมก็ต้องปั๊มไปด้วย
อ่าฮะ
ใส่ลำบากวุ่นวายมากแล้วก็ มันเยอะฮะของเยอะจริงๆแล้วก็มีผมมีปืนตรงเสื้อด้วย เพราะถ้าผมดึงตรงนี้ปึ้งผมมีปืนตรงนี้แล้วก็ตรงเท้าผมมีปืนข้างมีมีดข้างก๊อปโรสลินมาเอ้ยเฟี้ยวดีก็เลย ทำมา
อ๋อตกลงที่ทำนั้นก๊อปโรสลินมา
ใช่เห็นโรสลินเขาทำ เข้าท่า
แล้วก็เวลากองเขารีบๆอะไรเงี้ยก็จะได้ยินเสียงตะโกนมาตลอด
ว่า
รอมเหสวนแต่งตัวป้ามึง
เสือดำครับ
ครับ
สุด <laughs> แค่พูดเสือดำคุณขำกันแล้วเหรอ คุณต้องตีความไงถึงออกมาเป็นแบบนี้ครับจากโหดๆภาคที่แล้วภาคนี้คือ
ผมถามจริงอะเฟลไหมฮะเสือดำกลายเป็นอย่างเงี้ย ตลกมากเลยนะครับ
ผมคิดว่ามันเป็นสถานการณ์อย่างนั้นนะครับเราไม่ได้ไปคิดว่ามันตลกครับไม่ได้คิดว่ามันตั้งใจ ผมก็ไม่เคยต่อยผู้หญิงครับ
เอออันเนี้ย
เข้าใจไหมคือเราพลาดมันไม่ได้ตั้งใจ
ตอนเห็นบทรู้สึกยังไงฮะไอ้เหี้ยกูต่อยนางเอก
คือไม่ได้ดีไซน์แต่ว่าความสนุกคือไม่ว่าเราจะ ความรู้สึกของตัวละครไม่ว่ามันจะด้นอะไรขึ้นมาทั้ง4คนมันทันกันหมด ครับแล้วยิ่งเวลาที่มาเจอกับไอ้ใบ อย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็ไม่คิดว่ามันจะมันดีเวลาเข้าขากันเวลามันด่าเวลาเราต่อยมันต่อยคืนไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันมี magic moment เยอะอะครับแล้วการที่เราจะเป็นตัวละครนะครับอยู่ในเรื่องในราวของเหตุการณ์นั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ฝืนเลยไม่ได้รู้สึกนอยไม่ได้รู้สึก fail เลยรู้สึก มีความสุขเวลาที่ ไปเป็นเขาแล้วก็ออกมาก็กลับมาเป็นเราอะไรเงี้ยครับ
ผมถามฉากสุดท้ายตอนที่หลังจากชนะเรียบร้อยหมดแล้วแต่คนที่เอาทองไปนั่นนะครับ มันมายังไงฮะ
บอกความลับได้แค่ไหน
ได้เลยฮะเพราะว่าเขาดูกันหมดแล้ว
ไม่มีความลับเรื่องเบื้องหลัง
จริงเหรอมีอีกเหรอ ได้แหละ
แต่ผมไม่ได้บอกมาริโอจะเป็นคนบอก
เดี๋ยวผมไม่รู้อะไรความลับอะไร
<laughs> เอาเป็นว่ามันมีมากกว่านั้นแล้วกันแค่นั้นดีกว่าดีไหม
ใช่ครับ
หน้าเป้ทำให้อยากรู้มากเลย
ไปถามพี่โขมผมไม่เกี่ยว
ต่อไปเป็นคำถามจากคุณผู้ชมนะครับ
ฉากไหนที่รู้สึกว่าพี่ประทับใจในหนังเรื่องนี้มากๆครับ
ประทับใจตอนนี้ไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับว่า ตอนจบนั้นเราถ่ายกันกี่ location
ที่เดียวเหรอฮะ
ผมประทับใจมากเลยว่าไม่มีใครจับได้เราถ่ายกัน3โลครับผม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไอ้ตรงนั้นที่เราไปถ่ายกันมันคือเขาอีโต้นะแล้วมันคือลานจอดฮอ ไอ้ที่เราเห็นว่าวางระเบิดมีควายตายอะไรนั่นน่ะ มันเป็นลานจอดฮอแล้วทีมงานต้องถางทางแล้วก็ เทดิน2วันที่เขาอีโต้1วันที่เขื่อน
ริมเขื่อนที่เราขี่ม้ากันนะครับพอกลับด้านมาก็เป็น ก็เราก็หลอกกันจะเห็นว่าต้นไม้มันหายไปแต่ว่าควันมันบัง
แต่คราวนี้เราพี่โขมไปเช็คดูแล้วแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่สุด ต้องการเพิ่มอีกวันหนึ่งหลังจากที่พวกเราไปถ่ายกันไปเสร็จแล้วนะ แต่ตอนนั้นเรามีปัญหาเรื่องชายแดนเราก็เลยต้องย้ายอีกโลมาเพื่อมาถ่ายที่ป่านพวงศ์ใกล้ๆกรุงเทพ
แล้วเราก็ถางป่าให้เหมือนกับเขาอีโต้ครับ
ใช่
คล้ายครั้งแรกที่ไปถ่าย
ใช่
ใช่ครับ
ทำได้เหมือนมากจนพี่ผมถามว่าเราไปเขาอีโต้ทำไม
ถ้าให้เลือกคาถาที่ไม่ใช่ของตัวเองครับ อยากจะใช้ของใคร
คุณโอครับไล่
ของผมขอกระสุนคดของเสือใบครับผมอยากปล่อยอาวุธปุ๊บแล้วผมก็ยืนทำอะไรก็ได้
ขี้เกียจใส่ชุดใช่ไหม
ใช่รดน้ำต้นไม้อะไรได้ ผมอยากเป็นเขาบ้างครับ
ครับ ผมก็อยากเป็น จริงๆผมก็อยากเป็นเสือใบแหละครับ ของเสือใบเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันเจ๋งดีครับไปทุกที่ที่เรามองเห็นได้หมดเลยแล้วก็อย่างที่โอบอกเรามีเวลาทำอะไรเยอะครับ
เสือใบเป็นของตัวเองไม่ได้แล้วครับทีนี้
ผมต้องการของ หลวงพ่อสารครับ ถ้าเป็นหลวงพ่อสารที่ผมจะใช้ไปในทางที่ดีครับ ครับผม
แต่มันท่องเยอะมากเลยนะครับ
ก็ค่อยๆจำ ค่อยๆจำไปครับ
เสือดำแล้วครับ
น่าจะเป็นของมเหสวนครับอมพระอย่างเดียวไม่ต้องจำอะไร
แต่
ใช่
บราเดอร์ไม่มีผมไม่ได้นะ
ไม่คือ
ไม่นั้นบราเดอร์เหยียบระเบิดตายไปแล้วนะ
มันผมว่ามัน ผมเครื่องมันมาตั้งแต่ภาค3แล้วเอางี้ดีกว่า
ไหน
นึกออกไหมคือมัน เชิ้ตขาวใช่ไหมเราเชิ้ตดำ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันแนวป้องกัน
อ่า
อมปั๊บป้องกันช่วยคนได้ต้องเยอะของเราแม่งต้องทนมือทนตีนถ่ายแล้วถ่ายอีก
เราแม่งฆ่าคนนู้นคนนี้ แล้วปัญหาคือไม่มีใครอยากได้ ทรายเลยแม้แต่คนเดียวเหรอฮะ
ใครจะอยากเป็นครับผมเหนื่อยเหนื่อยครับผม
ไอ้ปล่อยพลังของพี่เวียครับ ตอนถ่ายมันเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้
น่าจะเป็น
ยากมาก
สลับกัน
ความยาก
ไหมหรือ
นิดนึง
ลำบากมากกว่าครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่แกใช้วาโทโนอะมาม่าบาวา
ใช่ครับ
มันหมายความว่าผู้ผมต้องใส่สลิงแล้วก็ลอยไง
คือไม่ใช่แค่สลิงลอยแบบพี่โน่บอกพัดลมที่ใหญ่ที่สุดก็มา
ใช่
พายุก็มา
คือมันจะต้องมี
อ๋อเพราะมันต้องมีลมวูบเข้ามา
ใช่
ใช่ครับใบไม้อะไรอย่างเงี้ยครับที่เอามากองใส่ตรงหน้าพัดลมอ่ะมีทั้งโดนทำร้ายใช่ไหมฮะ
ด้วย
เหยียบบางตอนยังไม่เป็นเพื่อนกันอ่ะเขาก็กระทืบเราเราก็ลอยออกไปชน
กระจก
หน้าต่างกระจกใช่ก็ยากลำบากพอสมควร
โดดกันอยู่เยอะมากเหมือนกันนะโดดกันหลายวันเลยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
โดดบ่อยมากของผมอย่างที่พี่ๆบอกว่ามีรอยแล้วก็มีตอนไอ้ฤดูหนาวที่ทะลุกระจกอะครับ
ใช่
ก็จะมีทีมงานที่เขาถือกระจกปุ๊บเขาก็ปา กระจกเข้าปากครับอ้า
<laughs>
กระจกเข้าปากเบลเลอร์เลย มันก็แต่ว่าพอลอยทีก็คือเรื่องใหญ่มากๆอะไรเงี้ยครับ
อืมวันนั้นเคนใหญ่ขนาดไหนนะ
โอ้เคน2 ตันครับ
อืม
เป็นเคนเหมือนเราเวลาเห็นคนขนเสาเหล็กไปสร้างบ้านนะฮะแต่เอาเข้ามาในจะกลางป่าครับเพื่อจะขนพวกเราลอยขึ้นไปครับ
สูงมาก
สุดยอดจริงๆครับเรื่องนี้
4 ครั้งจริงไหมครับ
หมายความว่าไงครับ
โรสลิน4 ครั้งจริงไหมครับ
ถ้ามันจะเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตนักแสดงของผม ผมรู้สึกว่า ผมได้ทำเต็มที่แล้ว ผมศรัทธากับงานนี้ ผมรักคนดูของผม ผมศรัทธากับค่าตั๋วทุกคนที่ซื้อมา ผมได้ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้ว ไม่ว่าเขาอยากจะให้เสือดำ มันออกมาแบบไหน ผมพยายามทำ ผมเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันยาก ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนื่อย มีแต่รู้สึกว่าอะไรก็ได้ มาเลย อยากจะทำให้ จะเหนื่อยแบบไหน มาเลย ขอให้บอกมา อยากทำให้ เพราะว่า ผมเป็นนักแสดง ผมรักบทบทนี้ และผมศรัทธาทีมงานแบบนี้ ผมอยากให้หนังแบบนี้มันมีต่อไป เท่านั้นเองครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโตโน่คุณเป้คุณท็อปคุณโอครับผม
ปกติเวลาดูหนังแล้ว เขาบอกว่าอ๋อเอาแนะนำต่อต้องยังไงต่อผมรู้สึกว่าลำบากใจมากเลยเวลาจะต้องไปบอกใครว่าควรจะดูหนังเรื่องไหนหรือไม่ควรจะดูหนังเรื่องไหนอ่ะเพราะว่า คุณภาพของหนังกับความรู้สึกของคนดูที่มีต่อหนังแต่ละเรื่องมันแตกต่างกันนะฮะยากมากเลยแต่สำหรับเสือเนี่ยง่ายที่สุดอันหนึ่งคือมันสนุกครับหนังสนุกนี่แม่งเป็นหนังที่แนะนำง่ายที่สุดในโลกอย่างหนึ่งแล้วครับเพราะว่าไม่เสี่ยงที่จะโดนด่าเลยถ้าเราไปบอกให้เขาว่าไปดูนะเสือเพราะแม่งสนุกจริงๆครับดังนั้นใครดูแล้วรู้สึกสนุกผมว่าการบอกต่อสิ่งที่เป็นความสุขที่เราได้รับมาให้กับคนอื่นๆที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้เขามีความสุขเหมือนเราตอนเราดูหนังเรื่องนี้เหมือนกันเนี่ยก็บอกต่อนะครับสำหรับเรื่องเสือครับขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสหมงคลฟิล์มครับ ให้กำลังใจครับผม ขอบคุณ partner ใหม่ของเราด้วย SF Cinema ครับผม